สวัสดีค่ะ มาเริ่มจาก สูตรเด่นบนขั้นเทพนะคะ หรือว่าสูตรมาบนขั้นเทพนะคะ ของงวดใหม่กันค่ะ หลังจากที่เราได้โพสต์คลิปดับไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาโพสต์คลิปเด่นนะคะ ที่จะได้เด่นบนกันวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ เช่นเคยค่ะ อันนี้แอร์ทำให้ดูเปรียบเทียบเลยของงวดที่ผ่านมานะคะ ให้ดูว่างวดที่แล้วเข้าหรือไม่ ปรากฏว่าครั้งงวดที่ผ่านมาวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2566 ค่ะ นะคะ สูตรนี้นะคะ เราทำได้เด่น 157 นะคะ เลข 3 ตัวบนที่ออกก็คือ 411 ได้เด่น 1 ค่ะ ก็คือตัวนี้นะคะ เด่น 1 เราจะติ๊กไว้เลยนะคะว่าเข้าที่เลข 1 ค่ะ ของงวดที่ผ่านมา ส่วนงวดต่อไปเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะลงพร้อมๆกันอีกหลายๆคลิปค่ะ แล้วก็ สูตรนี้ก็จะนานนิดนึงนะคะ เริ่มทำจากการนำเอาเลข3ตัวรางวัลที่1ค่ะ รางวัลนะคะ3ตัวที่1ก็คือ411ของงวดที่ผ่านมาค่ะ ก็คือ411เขียนไว้เลยค่ะ นะคะ4 1 1นี่นะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะนับจากเลข4นะคะ เลข4หลักร้อยเนี่ยนะคะ นับมาถึงเลข1ค่ะ ลองนับดูว่า4นับไปถึง1จะได้กี่แต้มนะคะ ก็คือได้ที่7นะคะ ได้ที่7ค่ะ ต่อเลยนะคะ เลข1นับไปถึงเลข1อีกตัวค่ะ นะคะ เลข1ถึงเลข1อีกตัวนะคะ เลขที่ได้ก็คือ0ค่ะ ต่อเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำเอาเลขนะคะ ก็คือเลข7ที่ได้กับเลข0ที่ได้นะคะ กับเลข1นะคะ มาบวกกันค่ะ7บวก0บวก1นะคะ ได้ที่8ค่ะ เป็นเลขตัวกลางเลขเด่นตัวแรกที่เราจะได้คือเลข8ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะเอา7กับ4มาบวกกันนะคะ7กับ4มาบวกกัน เลขเด่นอีกตัวหนึ่งจะได้ที่เลข1ค่ะ ตามด้วย เลข0นะคะนำมาบวกกับเลข1ก็จะได้ที่เลข1ค่ะ สรุปในงวดของ วันที่16นะคะ กุมภาพันธ์ 2566 เด่นนะคะ เด่นบนขั้นเทพ สูตรนี้จะได้ที่ซ้ำกันที่เลข1นะคะ2ตัวนะคะ แล้วก็เลข8 ตัดก็จะเหลือแค่เลข1กับเลข8เท่านั้นนะคะเด่นที่2ตัวนี้ ก็ลองพิจารณาเลข8ดูหรือว่า1จะยังคงเหลือไว้นะคะก็ฝาก ท่านผู้ชมพิจารณาสูตรอื่นๆก่อนนะคะอย่าเพิ่งตัดสินใจซื้อนะคะ อันนี้นะคะ งวดที่แล้วเข้าที่เลข1นะคะ สวัสดีค่ะ